สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเด็กๆเข้าสู่ห้องเรียนครูเหมยเหมยในวิชาภาษาไทยเช่นเดิมนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูเหมยจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องสระเปลี่ยนรูปเช่นเดิมค่ะ สระเปลี่ยนรูปคืออะไรนะคะ ก็คือสระที่เมื่อผสมกับพยัญชนะและมีตัวสะกด จะเปลี่ยนรูปเป็นอย่างอื่นนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนสระเปลี่ยนรูปตัวไหนนั้นนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนสระเปลี่ยนรูปสระแอะค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูว่าสระแอะนั้นเปลี่ยนรูปเป็นอย่างไร เราไปทบทวนคำสระแอะกันก่อนค่ะคำแรกนะคะกอแอะแกะกอแอะแกะพอแอะแพะพอแอะแพะลอแอะและลอแอะและเด็กๆสังเกตนะคะสระแอะสระแออยู่ข้างหน้าสระอะอยู่ข้างหลัง รวมพลังกลายเป็นสระแอะต่อไปนะคะเรามาดูว่าสระแอะเมื่อมีตัวสะกดแล้วจะเปลี่ยนรูปไปเป็นอย่างไรมอแอะกอแม็กสระแอะนะคะเมื่อมีตัวสะกดเข้ามาสระอะจะหายไปแล้วเปลี่ยนรูปไปเป็นไม้ไต่คูค่ะเห็นไหมคะมอแอะกอแม็กมอม้าเป็นพยัญชนะต้นสระแอะกอไก่เป็นตัวสะกดค่ะคำต่อไปขอแอะงอแข็งอีกรอบนะคะขอแอะงอแข็งเด็กๆอย่าลืมนะคะสระแอะเมื่อมีตัวสะกดสระอะจะเปลี่ยนรูปไปเป็นไม้ไต่คูทันทีค่ะต่อไปนะคะเรามาทบทวนบทเรียนครูเหมยมีคำมาให้เด็กๆ2คำให้เด็กๆช่วยกันหาคำตอบว่าคำในรูปข้อที่1กับข้อที่2นะคะรูปแรกคือคำว่าอ่านพร้อมกันนะคะหอเอะดอเห็ดรูปที่2คำว่ามอแอะกอแม็กครูเหมยจะให้เด็กๆหาคำที่เป็นสระแอะเปลี่ยนรูปคำใดใช้สระแอะเปลี่ยนรูปคะระหว่างคำว่าเห็ดและคำว่าแม็กเมื่อเด็กๆพร้อมแล้วครูเหมยเริ่มจับเวลาเลยนะคะ หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับข้อนี้เรามาเฉลยพร้อมกันเลยคำแรกคำว่าเห็ดคำนี้ใช้สระเอะหรือสระแอะคะคำนี้ไม่ใช่สระแอะเปลี่ยนรูปนะคะคำนี้ใช้สระเอะเปลี่ยนรูปเห็นไหมคะสระเอะเมื่อมีตัวสะกดสระอะก็จะหายไปเช่นกันแล้วเปลี่ยนรูปไปเป็นไม้ไต่คู้คำตอบที่ถูกต้องในข้อนี้ก็คือคำว่าแม็กมอแอะกอแม็กสระแอะเมื่อมีตัวสะกดสระอะจะเปลี่ยนรูปไปเป็นไม้ไต่คู้เช่นกันค่ะต่อไปนะคะข้อนี้รูปแรกคำแรกคำว่าดอเอกอเด็กรูปที่สองคำว่านออามน้ำน้ำไม่โทน้ำขอแอะงอแข็งน้ำแข็งสองคำนี้เด็กๆว่าคำใดเป็นคำที่ใช้สระแอะเปลี่ยนรูปคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเหมยจับเวลาเลยนะคะหมดเวลาแล้วนะคะสำหรับคำตอบข้อนี้คำว่าเด็กใช่ไหมคะสระแอะเปลี่ยนรูปถูกต้องไหมคะไม่ถูกต้องนะคะคำนี้ใช้สระเอะเปลี่ยนรูปส่วนคำว่าน้ำแข็งนั้นเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะคำว่าแข็งขอแอะงอแข็งสระแอะเมื่อมีตัวสะกดสระอะจะเปลี่ยนรูปไปเป็นไม้ไต่คู้นั่นเองค่ะยากไหมคะเด็กๆสำหรับบทเรียนเรื่องสระแอะเปลี่ยนรูปไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้เหมยต้องลาเด็กๆไปก่อนสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะบ๊ายบาย